สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออีกแล้วครับมื้อนี้เดี๋ยวนี้พามาผัดปลาไหลครับ มื้อนี้ใส่เป็นพริกแกงใต้ครับผมพริกแกงเผ็ด รสชาติจัดจ้านแน่นอนครับมื้อนี้ เดี๋ยวผัดพริกแกงให้หอมก่อนครับ พริกแกงนี่ส่งตรงมาจากใต้เลยนะครับ เมนู อาหารป่าครับมื้อนี้ ครับหลังจากผัดพริกแกงหอมแล้วก็ใส่ปลาไหลลงไปเลยครับ ผัด ให้เข้าเครื่องครับปลาไหลจนว่าเนื้อมันเปลี่ยนสีหมดแล้วครับ ปลาไหลโตกำลังกินพอดีพอดีเลยครับ เมนูกับแกล้มกับข้าวได้ครับ หลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไปครับผม ไอ้น้ำสิไหลจักหน่อยเด้อครับเพราะว่าเดี๋ยวกินกับข้าวเจ้าครับ อีกอย่างหนึ่งก็ใส่หน่อไม้ส้มน้ำครับเครื่องไหลครับเดี๋ยวน้ำก็ยุบครับผม โอเคครับปล่อยเดือดสักครู่ครับผม ครับหลังจากเดือดแล้วเราก็ ใส่ หน่อไม้ส้มลงไปเลยครับบัดนี้ หน่อไม้ส้มนี่ก็ ซิมเบิ่งก่อนครับครับส้มหลายก็ไปต้มน้ำลวกน้ำร้อนออกก่อนครับผม สีสันสุดยอดแล้วครับพริกแกงใต้ ปรุงรสเลยครับบัดนี้ ผงชูรสครับ รสดีครับผม น้ำมันหอยครับ ซอสปรุงรสครับ ตัดน้ำตาลจักหน่อยครับผม ปลาไหลประมาณห้าโตครับเนี่ย โตกลางๆ ครับ เดี๋ยวใส่พริกซอยครับ กระชาย ใบมะกรูดครับผม ฉีกจักหน่อยครับเพื่อความหอม แล้วก็พริกไทยอ่อนครับ เมนูแซ่บๆ ครับมื้อนี้ เมนูอาหารป่า โอเคครับ ขั้นตอนท้ายสุด สุดท้ายก็ใบกะเพราครับผม โอ้ สีสันสุดยอดเลยครับ เหลืองอุ้ยๆ เลย โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ